เขาต้องการจะเอาเรื่องทั้งหมดขึ้นสู่การพิจารณาของศาลโลกท่าเดียวเลย แล้วก็ดูไม่สนใจหมางเมินกับการประชุม เจ บี ซี วันที่ สิบสี่ มิถุนายน คำถามก็คือแล้วจะไปคุยอะไรอ่ะ แล้วมันจะได้น้ำได้เนื้ออะไรหรือไม่ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะคะ แล้วก็ตอนนี้กัมพูชาเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้มากนะคะ ในการที่จะได้พื้นที่ทั้งหมด สี่ พื้นที่ ตาเมือนทม ตา ตาเมือนโต๊ด ตาควาย แล้วก็สามเหลี่ยมมรกต ก็คือกรณีช่องบกที่เราเกิดการปะทะกันเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมเนี่ยแหละค่ะ ต้องการพื้นที่ทั้งหมด สี่ พื้นที่นี้เป็นของตัวเอง จึงได้นำเรื่องนี้ขึ้นสู่การพิจารณาในศาลโลก แล้วก็ตอนนี้กัมพูชาเอาจริงเอาจังมาก เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีการตั้งคณะกรรมการจัดทำเอกสารเพื่อที่จะยื่นฟ้องต่อศาลโลกในเรื่องนี้แล้วนะคะ ทีนี้ท่าทีของไทยว่ายังไง คือดูแล้วแนวทางกัมพูชาก็จะไปทางนั้นแน่นอนล่ะนะคะ เมื่อกัมพูชาจะเอาเรื่องนี้ขึ้นศาลโลกแน่นอน แล้วไทยเราล่ะ เราจะมีแนวทางอย่างไรบ้าง วันนี้คุณภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกและก็รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนะคะ ก็บอกว่าก็การจะฟ้องศาลโลกก็เป็นเรื่องของกัมพูชา ส่วนไทยเรามีมติไม่รับอำนาจของสองของศาลโลกตั้งแต่รัฐบาลของคุณเศรษฐาแล้ว ทุกอย่างก็ให้ว่าไปตามกระบวนการค่ะ พร้อมกับยอมรับว่าปัญหายังไม่จบนะคะ แล้วก็ต้องใช้เวลาในการพูดคุยกันในส่วนที่เห็นที่ไม่ตรงกัน ขณะเดียวกันไทยยังคงดำเนินมาตรการปรับเวลาเปิดปิดด่านในแต่ละพื้นที่ ยังไม่ได้มีการยกระดับมาตรการค่ะ เพราะมีการปรับกำลังในจุดที่มีการเผชิญหน้า ขณะที่พื้นที่อื่นยังคงมาตรการเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง เชื่อว่าสถานการณ์ต่างๆจะค่อยๆดีขึ้น ส่วนกรณีที่กัมพูชาจะนำเรื่องขึ้นสู่ศาลโลก นักข่าวถามว่ามันจะไปเข้าข่ายเดียวกันกับเขาพระวิหารหรือเปล่านะคะ คุณภูมิธรรมก็บอกว่าเรื่องเขาพระวิหารเนี่ยไม่เกี่ยวกับกรณีนี้อาจจะเป็นบทเรียนบางส่วนได้ แต่ว่าจะไม่นำเรื่องนี้มาพูด นักข่าวเนี่ยถามถึงข้อเสนอให้มีการเปลี่ยนหัวหน้าเจรจาในการพูดคุยกับกัมพูชา เพราะว่าเมื่อวานนี้ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมานะคะ ชุดหนึ่งของฝ่ายไทยนะ เป็นคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาฝ่ายไทย ซึ่งจะมีอำนาจหน้าที่ในการที่จะไปพิจารณาเจรจาปัญหาเส้นเขตแดนกับทางกัมพูชา แล้วก็มีการแต่งตั้งประธานนะคะ ประธานในคณะกรรมาธิการชุดนี้เนี่ยก็คือนายประสาทประสาทวินิจฉัย เป็นอดีตเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงพนมเปญ ก็จะทำหน้าที่เป็นประธานคณะกรรมาธิการในชุดนี้ แล้วก็จะมีอีกหลายคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลัดกระทรวงการต่างประเทศก็จะเป็นรองประธานกรรมาธิการ แล้วก็จะมีคณะกรรมาธิการก็มีเลขาสมช.มีเอกอัครราชทูตมีอะไรก็ตามตำแหน่งก็ว่ากันไป ที่นักข่าวก็ถามเพราะว่ามีข้อเรียกร้องจากภาคประชาชน เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยที่คุณสนธิลิ้มทองกุล อาจารย์ปานเทพ แล้วก็รวมถึงคุณวีระสมความคิดแล้วก็อีกแกนนำอีกหลายคนตัวตึงทั้งนั้นเลยเนี่ยนะคะไปยื่นหนังสือที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ไปยื่นข้อเรียกร้องและหนึ่งในข้อเรียกร้องนั้นเนี่ยก็คือเรื่องของการเปลี่ยนตัวประธานกรรมาธิการ นักข่าวก็เอาเรื่องนี้ไปถามคุณภูมิธรรมว่าในเมื่อมันมีข้อเรียกร้องแบบนี้จะมีการพิจารณาปรับเปลี่ยนหรือไม่ คุณภูมิธรรมก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ว่า ใครรักใครชอบใครหรือว่าอยากได้ใคร เป็นเรื่องที่ว่าประเทศชาติมีปัญหาอยู่ตรงไหนขอให้นึกถึงผลประโยชน์ตรงนี้มากๆแล้วก็บอกว่าคนที่อยู่กับปัญหาและอยู่กับพื้นที่น่าจะรู้ดีที่สุดว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรโดยต้องให้ส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาพิจารณานะคะก็อันนี้ดูเหมือนว่า ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงถ้าฟังจากคุณภูมิธรรมนะคะในข้อเรียกร้องของภาคประชาชนก็คงจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเพราะว่าก็คงคิดมาเป็นอย่างดีแล้วล่ะแล้วก็คุณภูมิธรรมก็ตอบชัดเจนว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าใครรักใครชอบใครหรืออยากได้ใครนะคะแต่ว่าอยู่ที่ว่า <coughs> ใครมีความเหมาะสมมากที่สุดประมาณนั้นนะคะทีนี้ <coughs> อย่างนี้บอกว่า วันที่สิบสี่คือยังไงรัฐบาลไทยเราก็จะเดินไปทางนี้แหละเพราะเราไม่ยอมรับในอำนาจของศาลโลกเราก็จะเดินหน้าไปในแนวทางของการที่จะไปพูดคุยแบบทวิภาคีก็คือผ่านคณะ กรรมการ เจ บี ซี คำถามก็คือว่าแล้วถ้าหากว่าวันที่สิบสี่มันล่มล่ะหรือมันไม่มีอะไรคืบหน้าเพราะกัมพูชาไม่เอาด้วยจะเกิดอะไรขึ้นเพื่อวันนี้ดูรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นะคะแล้วก็เขาก็สัมภาษณ์พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมถามถึงประเด็นนี้ค่ะ keyword สำคัญก็คือว่าถ้าวันที่สิบสี่ มันล่มขึ้นมาหรือมันไม่มีอะไรคืบหน้ากัมพูชาไม่เอาด้วยเนี่ยแล้วเราจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรคือเท่าที่ฟังท่านพลเอกณัฐพลท่านก็บอกว่า สิ่งที่จะดำเนินการเนี่ยก็คืออาจจะมีการยกระดับ ในการกดดันนะคะซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะเป็นการควบคุมการเปิดปิดด่านใช่ไหมคะเท่านั้นเองยังไม่ได้ถึงกับมีการตัดเน็ตตัดไฟตัดอะไรเนี่ยนะคะก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นเพราะว่าก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่ว่าทางกัมพูชาก็ยอมซะก่อนเนี่ยก็ท่านก็บอกสั้นๆคือไม่ได้บอกรายละเอียดชัดเจนเพราะว่าเข้าใจว่าน่าจะเป็น แนวทางที่อยู่ในแผนการคงไม่สามารถจะมาพูดอะไรมากได้นะคะแต่บอกกว้างๆเพียงแค่ว่ามาตรการในการยกระดับก็อาจจะเกิดขึ้น เท่านี้นะคะก็ต้องรอดูวันที่สิบสี่ค่ะก็วันมะรืนนี้นะคะว่าบรรยากาศในการพูดคุยนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนี่พูดถึงการเปิดปิดด่านนิดนึงนะ <laughs> คือเอาล่ะตอนนี้เราไม่ได้ปิดด่านเรามีการปรับเวลานะคะเรามีการปรับเวลาจากที่เคยเปิดเช้าแล้วก็ไปปิดดึกนะแต่ว่าตอนนี้เราก็เปิด สายขึ้นแล้วก็ปิดสี่โมงเย็นปรากฏว่าวันนี้คุณแพทองธารนายกรัฐมนตรีก็เดินทางลงพื้นที่ด้วยนะคะแล้วก็ลงไปกินข้าวให้กำลังใจกับทหารในพื้นที่ชายแดน แล้วก็ใน Facebook คุณวัฒนานานุ่วมเนี่ย ก็เล่าให้ฟังถึงบรรยากาศในการพูดคุยเพราะว่าคุณแพทองธารถามทางแม่ทัพภาคสองบอกว่า ทำไมจะต้องมีการปิดด่านคนละเวลา กับทางฝั่งกัมพูชา แม่ทัพภาคสองก็ตอบนายกก็บอกว่าคือมันก็อาจจะมองในมุมของเชิงการเมือง เอ่อเราใช้มาตรการในการควบคุมการเปิดปิดด่านแบบนี้เหลื่อมเวลากันเนี่ยก็เพื่อเป็นการกดดันไปไกลๆปรากฏว่าไงรู้ไหมคะปรากฏว่าคุณแพทองธารเธอก็บอกว่าเออถ้าเป็นไปได้เนี่ย ขอให้ปรับเวลาเปิดปิดด่านให้ตรงกับกัมพูชาได้ไหม แล้วก็บอกว่าไม่อยากให้กระทบกับประชาชนในพื้นที่เปิดปิดด่านให้เวลาเดียวกันกับกัมพูชาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยไปดูหน่อยกันละกันประมาณนั้นนะนะประมาณนั้นแหละให้ช่วยไปดูหน่อยว่าให้เปิดปิดในเวลาเดียวกันได้ไหม นี่ค่ะนายกรัฐมนตรี